สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของช่องมนุษย์กราฟนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ ชื่อเรื่องก็คือว่าเหลือเพียงเหรียญ USDC ที่ยังมีกำไร เหรียญ ZMT กำไรหดทุนหาย ก่อนอื่นแอดมินต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้แอดมินเว้นจากการทำคลิปมานานมากเอ่ออดรนทนไม่ไหว เห็นราคาเหรียญคริปโตแล้วก็เลยจำเป็นต้องกลับมาทำนะครับ คลิปสุดท้ายนี้แอดมินทำไปเมื่อ สิบสอง วันที่แล้ว วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ วันนี้คือวันที่ราคาเหรียญคริปโตตกต่ำสุดในรอบ หก เดือนโดยเฉลี่ยนะครับ ปกติแอดมินเนี่ยจะมีราคาเหรียญอยู่ในพอร์ตเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาทมานานสักพักหนึ่งแล้ว ปรากฏว่ามันต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆนะ ตอนวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยนะครับ เหรียญ ZMT ยังอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทอยู่เลยนะครับ หกพันสามร้อย บาทหน่อยๆ แอดมินลงทุนไป หกพัน บาท ที่เหลือก็เป็นกำไร แล้วทำไมเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมวันนี้มันถึงได้ตกต่ำได้ขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นที่ลุงวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ออกมาให้ทัศนะอย่างเร้าใจ บอกว่าให้เอาเหรียญบิตคอยน์ทั้งโลกเลย มาขายลุง ยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะ มูลค่าของบิตคอยน์ทั้งโลกเลย เอามาขายลุงแค่ ยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ลุงยังไม่ซื้อเลยครับ หาอ่านได้ทั่วไปนะ หนังสือพิมพ์ Manager ก็เอามาเขียนการ์ตูนล้อเลียนเมื่อวันสองวันนี้เองครับ บอกว่าตอนนี้คุณลุงวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเข้าโรงพยาบาล สาเหตุเพราะตกเก้าอี้ ส่วนสาเหตุที่ตกเก้าอี้คือขำราคาของเหรียญคริปโตที่มันร่วงลงร่วงลงนะ เอากันยังไงดี เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ มาที่กระดาน Zipmex ของแอดมินนะครับ ดูตอนขอบจอบนเลย สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทจุดแปดหนึ่งสตางค์ ปกติจะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับ ถ้านับกันแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ขาดทุนทะลุ สองหมื่น กว่าบาท ขาดทุนอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท เราเอา หกหมื่นห้าพัน ตั้งลบด้วย สี่หมื่นสามพัน นะครับ ก็จะเห็นตัวเลขคร่าวๆได้ คราวนี้เราเข้าไปดูในกระเป๋าสตางค์นะครับ คราวนี้แอดมินจะเข้าไปใน Z Wallet นะ จะให้ดูตัวสะสมทรัพย์ ดูนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะบรรยายให้ฟังทีละบรรทัด เหรียญ Ethereum เนี่ยซื้อมาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ตัวนี้เหลือ หมื่นเก้าพัน เหรียญ btc เนี่ยซื้อมาที่ หมื่นห้าพัน ตอนนี้เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ตัว USDC เป็นตัวเดียวที่มีกำไร แอดมินซื้อมาประมาณ หกพัน บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทจุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ เป็นเหรียญเดียวเลยที่ยังมีกำไร ส่วนเหรียญถัดไปปกติจะไม่ค่อยขาดทุนหรอกครับ เคยขึ้นไปจนถึง หกพันสามร้อย หรือ หกพันสี่ร้อย นะ เหรียญ ZMT เนี่ย ทั้งต้นทุนทั้งกำไรหรือว่าที่ทางกระดาน Zipmex กำลังจะบอกว่าอย่าเรียกว่าดอกเบี้ย ให้เรียกมันว่าโบนัสนะครับ แต่แอดมินไม่ถนัดนะ ขอเรียกว่าต้นทุนพร้อมดอกเบี้ยแล้วกัน ของเหรียญ ZMT เนี่ยเคยทะลุไปถึง หกพันสี่ร้อย บาทนะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบ บาท ขาดทุนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตอนนี้เป็นช่วงที่ต้องทำใจอย่างเดียวเลยนะครับ ลุงวอร์เรนบัฟเฟตต์ขลังจริงๆ พูดนิดพูดหน่อย เล่นเอาร่วงแบบรูดมหาราช แอดมินก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะครับ รอไปเรื่อยๆ มันอาจจะเหลือไม่ถึงหมื่นบาทก็ได้นะ กำไรฝรั่งก็เอาไปหมดละ เหลือแต่ติดดอยคนไทย <laughs> จะเล่นจะยังไงนี่ระวังให้ดีนะครับ วันนี้ขอจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดี